สวัสดีครับน้าๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ผู้ที่ชอบเกมกีฬาในการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับหมาย หน้าโรงเหล้านะครับมาซ้ำดูครับวันนี้ว่าจะมีตัวไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเราจะตามหาตัวนะครับวันนี้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับตามจนเจอนะครับไม่เจอก็ต้องเจอนะครับต้องหมายหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับผมเช้าครับผม หมายหน้ามีปลาเข้าครับมีปลาขึ้นครับ แต่ไม่เข้ากินเบ็ดเนี่ยนะครับผม มีน้าๆหลายท่านครับ มา อยู่หมายข้างๆครับดูวันนี้ คนข้างๆจะ ได้ตัวใหญ่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผม ดูครับ น้ามาแล้วครับชิงหลิว ปรากฏครับผม ออกแอกออกแอกออกแอกเลยครับ วิ่งอยากวิ่งอยากวิ่ง ตอนนี้เวลา 9:30 นะครับยังเงียบครับยังไม่มีมาเยี่ยมเยียนเลยครับ มีแต่น้าข้างปรากฏ1ตัวครับ1แต้มครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับผมลุ้นกันต่อเลยครับแดดร่มลมตกครับ เอาละครับ มาหน้าตัวใหญ่ครับ หินครับผม เนี่ยอยู่ข้างๆครับมีปลาแต่ก็มีหินครับ ภาพครับยังเงียบๆครับ อยู่กัน3คนครับข้างโน้นมีตกกุ้งอีก1คนครับผมยังเงียบครับ มาแล้วครับ3 โลกว่าครับ มาแล้วครับปลาทู3 โลกว่าอีกแล้วครับผม
โอ้หน้าบกว่า
มาแล้วครับน้ำมาครับโอ้โหกระมังครับ ใสใหญ่ๆเลยครับผมนี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้5 โมงเช้าแล้วครับเงียบแล้วครับผม ไม่มีเข้าเลยครับ นา ตัวนี้ ขอถอนหมายไปแล้วครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ ช่วงบ่ายๆครับนี่มุมสูงครับ บรรยากาศดีเลยครับผม นาทางนู้นก็ตกกุ้งอยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับผม โอ้ครับผม มาแล้วฝั่งหน้าตะโกครับ
เอาแล้วครับอีโกก
โกกพร้อมกัน2 คันเลยครับผมอันนั้นหลุดไปแล้ว ชิงครับ ชิงหลิวครับผม
เดี๋ยว ส่งงาน
งานแล้วครับผม มาสร้อยครับชิงหลิวครับ
มีแต้ม
มาแล้วครับสังกวาดครึ่งโล2 ขีดครับ นี่ครับมีนานา มาลงหมายครับ เมื่อเช้านี้นานาไปแล้วครับมีชุดใหม่มา เทสหมายอีกแล้วครับผม ดูนะครับผม นานาวันนี้ก็คง หมดเวลาแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบบ่าย 2แล้วครับไม่มีข้าวเลยครับเงียบกริบมีแค่ปลาตัวเล็กๆเข้ามา2-3 ตัวครับนานาข้างก็มีปลากระทิง ปลาตะโกกนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปหาเหยื่อมาใหม่นะครับปลาขึ้นเยอะครับแต่ไม่ลงกินนะครับส่วนวันนี้ก็คงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับให้นานารักษาการกันต่อครับ เจอกันใหม่ครับผม